เลยเลยไปละ เลย ไปละ
สวัสดีค่ะพบกับช่องผู้ตูนิดมักเทสค่ะ วันนี้เราจะพามาใส่ปุ๋ย
อ้อย
ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยอ้อยกันนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะใส่ยังไงค่ะ
ปุ๋ยอีหยังเถอะ
ปุ๋ยหยังวะเขาเอิ้นปุ๋ยหยังวะ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพไหม
อ๋อ
ปุ๋ยไอ้ เขาเอิ้นปุ๋ยหยังเนาะบ่เนาะ
ปุ๋ยไม่
ปุ๋ยชีวภาพ
เพิ่มสุขภาพ
ว่าสวนเราไม่ใช้สารเคมีบ่
แม่น
ลองเบิ่ง
ปุ๋ยยาเกษตร
โอ้ยแจบ่ได้คือเก่าล่ะ
ทำไมยังไม่ตัดตรงกลางมัน
กัดไอ้แจข้าวสารคือดึงพวกพวกพวกรถ
เขาก็ดึงเขาแบบข้าวสารเนี่ยแหละ
มันผูกมัน มันบ่ถึงทางมันบ่
นี่ปุ๋ยอะไรคะนี่ ปุ๋ยชีวภาพเหรอ
อืมปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยอินทรีย์ มา บรรจุใส่ถังนี้ได้เลย
เอาไปเอาอีหยังตักวันนี้ใส่น้ำตักใส่
อะไรตังง้อ
หาแนวมาตักเลย
ใช้อะไรตักดีค่ะ
ปุ๋ยขี้ค้างคาว
ปุ๋ย อ๋ออ้าวขี้ค้างคาวแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เคยเห็นขี้มันแบบนั้นเลย ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราข้าวชาวนา ปุ๋ยอินทรีย์ตราเม็ดข้าวชาวนาค่ะ
ฝรั่งนี่คือผู้ใดแฟนเจ้าบ่ ฮะฝรั่งนี่แฟนเจ้าบ่
แม่น อันอัน
โอ้เพิ่นอันเพิ่นสิมาเฝ้าสวนน่ะโอ้สิมาเฝ้าเฮียนให้สิเฮ็ดไหม
อันจักยามใดดอก แต่ว่าหั้นอัน อัน
เพิ่นบ่ทันได้เกษียณบ่ทันนั่นติเพิ่นบ่ทันเฒ่าคักติ
ใช้หนี้เบิดก่อน เกษียณแล้วเด้เฒ่าแล้ว อันผู้ใดนั่น
มันเฮ็ดเต็มที่บ่ได้เพิ่นขายของ
ทำอะไรอยู่คะนี่
บ่
ได้มาแต่วันเสาร์กับมาซอยเพิ่นหน่อยๆนึงเพิ่นสิมายามมื้อเว้นสิมาเทื่อละชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับไปเฮ็ดของขาย
ใส่ปุ๋ย
โอ้ไปขายของพร้อม
มันก็เลยได้บ่
มาใส่
นั่นบ่ได้โอ้แม่
แต่ยังว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มาปลูกเรือนทรงไทยงามๆให้บ่คิดอยู่เดะเป็นแม่กันมื้อนี้คิดอยู่เดะ
อยู่
อืมแม่นอยู่เดะ ปลูกปลูกอันอันอัน ให้เพิ่นไปปลูกให้เนาะ
เพิ่นเหรอเพิ่นว่าสิมาปลูก
เออเออนั่นล่ะพอดีหมู่เจ้าเขา
เพิ่นจะเอาต้นไม้เพิ่นมาปลูกอยู่นี่ต้นหมากม่วงมา
เพิ่นเอามาปลูก
พวกต้นมะม่วงมากัน ต้นกระท้อนมาอิหยังนี่ดอกสิบยี่สิบต้นเป็นหลักปลูกใหญ่กันด้วย
ใส่ปุ๋ยเยอะไหมนี่
ไม่เยอะเท่าไหร่
เจ้าของมูเจ้า
อ่าไหนไหนเราว่าเสร็จยังนี่
บ่ใส่ฟุระดานซื่อ
ไม่ใส่แล้วค่ะ
เฮ็ดแบบง่ายๆอันเด็ดอันได้แม่ก้นจอกๆแล้วก็ฟุระดานใส่แล้วก็เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอาอ้อยลงซื่อๆบ่ได้เฮ็ดคักเพราะว่ามัน
ถ่ายถ่ายลงไป
บ่ได้ลงทุนหลายนะ
โอ้
คุณกระสอบละห้าสิบบาท
สามหมื่นเลยเหรอพอลงทุนหลาย
แต่ว่าเบิดสามหมื่นดอกอยู่ได้นี่
คุณอ่ะแน่คันสามหมื่นได้ปานนั้นมันเดียวอันคันเจ้าซื้อคุณมั่นสอบละห้าสิบแม่นบ่ อืม ก็ซื้อเสียบ่ได้ซื้อยาก
ว่า
อือ
อันนี้ซื้อ
วันนี้มีพนักงานมาเยอะแยะ
ถ่ายคลิปมัน
มีพนักงานมาเยอะแยะบ่
เฮ็ดยูทูบ ประเด็น ยูทูบ น้ำตูบน้ำ
บ่เออเฮ็ด YouTube นำติ ไปเบิ่งเจ้าของสิตีเพิ่นเป็นหยัง
ติด
สิติดนำ YouTube เด้อน่ะสิได้
ติดกล่อง
YouTube เพิ่นติ
เออเบิ่งเด้อพ่อพ่อตู้นิดมักเฮ็ด
ประตูนิดมักเฮ็ดสิเห็นเจ้าของเลย คือเฟซว่าจังใดก็ ประตูนิดมักเฮ็ด
กันนี่ล่ะงามงามมีแต่ลำว่ามันไม่ไผ่
อันอันเฮ็ดสูตรนี้ล่ะติ
แม่นเราน่ะล่ะไปเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ไปเฮ็ดน้ำลายจังเม็ด
สองปีแล้ว
ได้เอามาอัน
สองปีแล้วไปแล้วเถื่อ
มาเวียดนามขายอยู่
แล้วไปสามเถื่อ
สองปีไปสามเดือนแล้วมา
เมียคนปากก็กินเนาะ
แต่ว่าบ่หลายปานนี้
ผมว่าแวเบิ่งผู้ใดก็ได้
เอาดึงเฮ็ดดีลูกเฮ็ดดี อ่ะ พนักงานใส่ปุ๋ย
อันหมออันเฮ็ดงานที่โรงพยาบาลนะเขาเป็นลูกค้าซื้อกับเขามันขายปุ๋ยก็เลยซื้อน้ำมันอุดหนุนนั้นสอบละสี่ร้อยห้าสิบ
เสียพอยัง
โลพันโลพันเออก็สิประมาณนั้นแหละ
โรยโรยโรย
เดี๋ยวสิบอกมันให้ดอกคันที่เอาสนใจ
แต่ว่ามัน
แต่มันก็บ่แพงนี่ถือว่าบ่แพง
มันบ่แพงนี่นี่เนาะ
อืม
บ่แพงที่สี่ร้อย
ใส่ปุ๋ยบ่
ย่า
ใส่เยอะไหมเนี่ยคะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไหนใส่ให้ดูหน่อย
ถอนหญ้าออกถอนวัชพืชออกก่อน
วัชพืชออกก่อน ถอนรอบต้นอ้อยเลยใช่ไหมคะนี่
อืม
มันคือปุ๋ยอะไร
ปุ๋ย อะไรวะ ปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อปุ๋ยอินทรีย์แหละแต่ว่ามันเป็นปุ๋ยของสัตว์อะไร
อ๋ออ๋อตาอะไรเหรอ
เออ
ปุ๋ยปุ๋ย ขี้ค้างคาว
อ๋อ ใส่แล้วเจริญให้มันเจริญการเติบโตเหรอคะ
อืม ให้มันงาม
ให้มันงาม เราเลี้ยงเป็นอะไรนะเราใช้เป็นอะไรนะ
ฮะ
เราใช้เป็นอะไรนะ อินทรีย์แท้เอ้ยไม่ใช่เราใช้เราไอไม่ได้ใช้สารเคมี
สวนเราไม่ได้ใช้สารเคมี
เราใช้ของ เราใช้ให้พืชผักดูแลตัวเอง ใช่ไหม หรือว่า
เพราะว่าเรากินเอง เราก็กินด้วยเราก็กินด้วย
แล้วเราก็ขายเอง
เรากลัวมันเป็นอันตราย
ต่อ คน
ว่าเรากินด้วย
เอาไปคั้นสดขายใช่ไหมคะนี่
อืม
ขวดละกี่บาท
ที่ร้านที่ร้านลาบสารคาม
ตกหญ้ามาโกนใส่ปุ๋ยเดือนนึงแล้วนี่มันอยู่อยู่
ฮะ
ขายทุกวัน
อ๋อ
หยุดวันเสาร์
หยุดวันเสาร์วันเดียว
อืม ร้านลาบสารคามอำเภอศรีวิไล
จังหวัด
บึงกาฬ
เขาก็ได้ยินคนเนี้ยอาอ้อยว่าสิไปงานช่วงเนี้ยถึงแล้ว เป็นอันนั้นนี่เป็นแต่
โอ้ เอาออกแน่กลับมัน
เป็นแต่อันนั้นแต่อันนั้น มันไม่ได้ออกแหละเธอ
เออ
เอาออกดีกว่า
เอาออก มันสิได้งามเนาะ
เออปลาลาแล้วนั่นก็เอาปุ๋ยไปห้อยน้ำกรดก็ได้แล้วเติมยาออก
เออห้อยไปก่อนเลยค่อย
เดี๋ยวมันก็สิงามบัดนี้ ตัดขึ้นบัดนี้ พยามันตายไหมเถอะมันหลกมันติดมันบ่ออก
บ่เออบ่เป็นหยัง เออดึงออกเลย
บ่ออก
โอ้ เอาออกแล้วก็อุ้ยสวยอยู่ว่ะ
นี่นะขอยว่าฝนบ่ตกสองสามมื้อเหี่ยวตอนยอแต่เหี่ยวอยู่บักฟักก็ได้
มันบ่ได้เหี่ยวค่อยตัดหญ้าเมื่อเช้านี้บ่แม่นบ่ ตัดหญ้าถมมัน เอาออก นี่คืออะไรวะ ดึงออกเลย ดึงออก มาฟักอันดึงออกจากต้นนั้นเลย
อ้าว
คุณ
โอ้ย บ่ได้อยู่เลยแรงจำ
อันนี้เราจะว่าไม่หยังแถวแถว
ฟัก
แคนตาลูป
เอาแค่แต่ลูกกับมีบ่
เออ ปูลองเบิ่งสองสามแถว
แล้วว่าป้าเราถามมาบักฟักหรือบักแตง
ปูน แคนตาลูป
แสดงว่าแถวนั้นแค่แต่ลูกกับป้าที่ป้านั่นมั้ง
อีกสองเดือนเบิ่งรถวะ อีกสองเดือนมักอันนี้ มักฟักอะสิบ่มากแล้วบ่
โอ้จังไรก็เป็นดอกนี่เนาะ
จะเห็นจังโมยัง ฮะ
เรื่องเรื่องเป็นดอก
โอ้โอ้ยวิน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  แถวนี้ งามอยู่นี่สามสี่แถวนี่
พอดีเจ้าหมอ
อ้อยสุพรรณห้าศูนย์
ดีอยากให้หาลูกค้า
เขาเมื่อไงวะนี่
พอเฮ็ดให้มันสุดแถวกัน
ไอ้มันสุดแถวเรียบวะ อ่ะให้มันสุดแถวนี่ก็ได้ฮะ ไปแล้ว ยายกุหลาบ <laughs> มันเสีย
ไม่เอาใส่ใส่มันก็เหียไง
ได้แล้ว
ดีนะว่าไปเหียอยู่หมดอื่นนะ อยู่เถียงนาบ่
โอ้งามอยู่ครับเดี๋ยวเราใหญ่ท่านกันนี่โอ้ยเนาะ
อย่างแล้วมันมาใส่หมูมันงามก่อนบัดนี้มันได้สิงามก่อนหัวหมูนั่นเด้
มันบ่เป็นหยังมันห่างอยู่ ห่างแบบนี้มันบ่มีปัญหาหรอก
หญ้าหีแม่มันยังที่ไรถูกไหม
โอ้ ใส่ได้หลายเติบเอาเมื่อเราบ่เท่า ฮะ ฝนสิตกบ่ โอ้งามอยู่งามอยู่ ใส่แล้วแล้วก็เบิ่งดีขึ้น <laughs> ครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนเด้อ เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจมักเฮ็ดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้เฒ่า เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณครับที่ติดตามรับชม